สวัสดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆพบพ้อกับช่องสาวแพงพี่น้อง หลังจากบ่ได้อัปเดตถ่ายคลิปมาหลายวันเนาะ ว่าสาวแพงเมาดำนาพี่น้องเอ้ย เมาดำนาลกกาเถา โซ่น้อยพี่น้องก็สิเว้าก็โซ่น้อยกาเถาเห็ดเส้นสามตา ตานี่ตาสุดท้ายลกแล้วเมื่อวานนี่ กาเถามือจังมาหมุนเบิดแล้วก็ แข้งขาโอ้ย มุดลูกเนี่ยบ่ได้ยั่งเมื่อคืนนี่จนกินยา ฮิโรกาโนะผู้ใดพี่น้องเอ้ย เจ็บ กว่าเฮาได้ลูก แข้งขาต้นโต ในท้องในไส้นี่กว่าเฮาได้ลูก ตื่นมาเมื่อวานนี่ ส่ำเขาตีส่ำเขาเอาไม้ค้อนมาตี ตีละพื้น <laughs> โอ้ย ลุงเพียงป้าดำก็เอารถไถมาพี่น้องเอ้ยลุงเพียงก็ขับมาตั้งแต่พูนคุ้มน้องแต่ เอามานี่แหละขัดหน้าไถนา เพราะว่าสาวแพงตกกาใส่หน้าเขาเนาะบัดนี้เฮาลกกาออกแล้วเฮาก็ต้องดำ คันเฮาลกทันเฮาก็บ่ได้ดำพี่น้องอันนี้เฮาลกบ่ทันเพราะว่ามันกาเฒ่า คันเฮาลกกาออกทันยังว่าเจ้าของเขาดำเองเนาะ อันนี้ลก ออกบ่ทันก็เลยดำให้เขาเจ้าบัดนี้ แต่ว่ารถสาวแพงอยู่ไกลเนาะรถสาวแพงอยู่หน้าพูนประมาณ4 กิโล ของลุงเพียงนี่ยังว่า2 กิโล ดำตะกร้าให้เขาเจ้าแล้วแล้วก็สิพากันออกไปดำนาบัดนี้พู้นแหละอยู่หน้าสาวแพงคุ้มบรรณาการเนาะ โอ้ป้าดำก็มาแต่เช้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องยังนั่งรอถ่ายดำนา
<laughs> จะตาตูบตาบวมนะป้าดำโพดว่ากล้าเถาเห็ดเส้น เมื่อคืนนี้เจ้ากินยาอยู่
อืม
หาว่าสิเอาให้เจ้าบัดลืมซ้ำ เอาให้แต่แนวกินผลเมื่อว่าในเลิกเว้นแน่ เบากับไข่น้อยเมื่อวานนี้
การไข่ยัง นอนแต่หัวค่ำเลยเมื่อวาน
มันคือกินหลายเม็ดจะหาม
นอน
ใช่บ่
ไข่แล้วนะ ตาย
ทงหน้าตีนบ้านนี่ก็สิแล้วเบิดแล้วล่ะ
เดี๋ยวไปติดนั่นแหละเนาะ
โอ้ร้านเช้าร้านซ้ายกันยังอีกประมาณ 2-3 เช้าเขาเจ้าก็ได้ อันนั้นอยู่กะ
จักคนเขาก็ได้
4 คน
สี่ประกัน พ่อแม่เนาะ
4 คน5 คน ใครมาดำซอยเพิ่นเนาะคือได้4-5 คน
ไปนั่งซ่อนอยู่จัก
เออ
หน้าเขาก็ลายนะ
อืม
เป็น โอเค
โอ้หนูเทินเนี่ยไปเกี่ยวอันไปเลี้ยงงัวจักมื้อแล้ววะ4แล้วบ่ แม่นบ่4 มื้อ แม่นแล้วเนาะ
จอยเป็นจังได๋เด้เนาะ แต่หาอ่านอยู่กับบ่ตอบได้เลย
<laughs> จอยต้นงานตั้งแต่มื้ออัน มื้อซืนนี่3 มื้อแล้ว เจอกะเฒ่านางบ่ไหว
มื้อนี้บ่ไปบ่บ่ไปบ่
จักบอกนางว่าคันบ่ไหวแล้วมื้อดำแล้วไปซอยเด้อ บ่าวกาบว่าแซดหาเมื่อคืนนี่อ่านแต่บ่ตอบว่าซะ
ก็สิเหลือแต่ก้าเฒ่าแล้วมีแต่ก้าเฒ่า
กล้าเฒ่าหาของแม่มึงบัดโลกง่ายอยู่เด้อฮะ กล้าปลาดำก็สิฮอด2 เดือนละอีก5 มื้อก็2 เดือนกล้าเฒ่าอีกแล้ว <laughs> สองตา ปีนี้มันเฮ็ดนา ยากพี่น้องเอ้ยพากันตกกะแต่หัวปี ฝนมันบ่ตกจักเทื่อตกกะตั้งแต่เดือน6
ตกกล้าพร้อมกันโพ
เดือน6แฮม 1 ค่ำ 2 ค่ำ
ตกพร้อมกันโพดแม่แท้ตกคือเห็ดหน้าสามถุง
ปลาดำหาค่ำ
ตกหน้าตกก่อนสีดำตรงได้ทงหน้าตกก่อนตรงนี้ตกกำลัง ตกเรียนกันไปเป็นผนักผนักไปยังไงอันนี้พร้อมกัน
ตกกะพร้อมกันบ่ มีแต่ของปลาเมาเด้บ่พร้อมใครแน่
เขาก็ว่าตรงกำลัง ตรงกำลังกับยากว่าหยาถ่วมหก
ขาดแล้วเลยพี่น้องสิได้ลงมือดำบัดนี้ลุย
งาน
หากป่งเนาะ ก้าเขาเจ้าหากคือป่งงามแท้นี่
แล้วก็นะระดับมันก็ติดไป
ก้าเจ้าของนาเหลือไว้ให้10 กว่ามัด ปลาดำลกมาเติมกับ10 มัด
โอ้ยมัดกะ
หากมันหานะฮะ ป่งแบบก้าห้าปีแล้วนี่เนาะ
ไปง่ายเบิดกะไปกัน มารอบ
น้ำห่างๆขาวงามแถวนี้นะ พักทีดได้แต่พักข้าวได้นี่
พอแล้วพอแล้ว
กล้าเขาก็จะว่าเฒ่าคือกันจัก เขาจักแพง
ฮะ
กล้าเขาก็เฒ่าคือกัน
โอ้ยกระเทาแล้วแต่ข้าวดูดน้ำ
เขาก็นะว่า
เราอะแต่ข้าวดูดน้ำพอได้เราอะ
แก่หรือบ่แก่แล้วบ้างพอหนึ่งนะ
อยู่ไหน
บังคือกันกะ2 เดือนคือกัน ปีนี้พากันดำกะเถา ของสาแพงกับบังคอหนึ่ง แต่ว่าคอหนึ่งนะยาวยาวเอ้ย ซ้ำสองข้อมือเออปะโตโด
ไปเป่งน้ำออกเบิด
ฮะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ตะกร้า
ถือปิดตาปิดดังปิดปากทาง
ว่า
มันสิมีน้ำเตะก้าบ่
หลัง
ยกยากอยู่แล้วเพิ่น เพราะมันจะถ่ายเอากูตอนเป็นปลาละเมาะอยู่กูบ่อยากเบิ่งสภาพเลย
โอ้ <laughs>
เมื่อยก็เมื่อยโกนก็โกนหนวดก็หนวด
เป็นป่าละเหมาะ
สบายดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มันลกกาได้บ่มีกาดำมื้อนี้ลกกาเบิดมือกามันยังอ่อน
นี่ตะกร้าวเท่าดูทั้งหลังนี่
เฮ็ดแห้งบ่ได้ ถ้ามันแข็งยังจ้า
โอ้ยมันพ่อมันบ่พอซ้ำดอกมันสิฮอดเดือนแหละ
แก่พอแห้งเลย
ที่ค้างผักอยู่เนาะ
แก่พอแห้งแล้ว
ได้จังไห้เมื่อวานนี่นะ
สองให้
สองไห้มื้อนี้สิโลกาเบิดมื้อ ในไสน้ำในตากะคือบ่มี
แต่พอแล้ว
โอ้ย
ไม่เพิ่นได้เป่งลง
เออ
ฝนเช้าตกแหละใครอยู่ดอกมื้อนี้ฝนสิตกอยู่
โอ้
ตกก็พอซ้ำนี่
โหอยู่ในหน้า
เฮ้ย
นะฮะจัก
บ่ครับสม ปลูกแล้วบ่ให้มันสูงแล้วไปนะ
โอ้ต้นใหญ่เท่าไหร่นะ
ฮะ
ต้นใหญ่เท่าไหร่
ข้าเจ้าบ่ตัดกิ่งมันต้นใหญ่ได้ป่ะ
โอ้ยฮะละ
ตัดแล้วต่อบ่ให้มันสูงว่านี่
โอ้นมาปลูกไก่ใส่หน้าเจ้าอยู่ไปทั้งไหหน้าบุ
บ่ปลูกอยู่นั่นแหละสนั้นเป็นห่มเพื่อน มันสิใหญ่สำไรวะ
ผมเพื่อนใส่
สาวแพงสิขอปิดคลิปก็เด้อพี่
ใหญ่
เผื่อมันใหญ่กูก็ตายแล้ว
น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่
มันใหญ่ไหน
เฮาก็สิได้ลงดำนาบัดนี้
ว่าเผื่อมันใหญ่กูก็ตายแล้ว
ดำนาให้นี่แล้วก็สิพากัน Let's go พามพุ่นแหละบัดนี้นาการพุ่นแหละ
แม่บ่จักดำห่างดำถี่คือเก่า
พอกันคลิปหน้าสบายดี